คุณเธอ คุณเธอก็ยังท้ายไม่หมดหรอกคุณเธอ
ข้าวก่อนอ่ะ
คุณเธอยังล้างอยู่ละครับหืม เขาล้างกันหมดแล้วนะคุณเธออืม ตอนนี้ถึงบ้านแล้วใช่ไหมพี่คุณ เรากำลังจะทำอะไรกันต่อตอนนี้
ล้างตู้ปลา
เขาเรียกว่าตู้ปลาเหรอแบบเนี้ย
เนี่ย
อ๋อนี่คือตู้ปลาเหรอ
ใช่
อ๋อ
ปลาหน้ามันต้องกระป๋อง
เหรอ แล้วคุณอ่ะต้องกระปอกป่ะ
เดี๋ยวเรา ไม่ชอบกระป๋อง
อย่างนั้นพอต้องล้างคุณด้วยนะ
ไม่ อันนี้มันล้างอันนี้มันไม่ใช่การอาบน้ำนะ
แต่เข้มมันไปไหนอ่ะ
โดนระบายที่อยู่
โอ้
อ้าวก็ไม่รู้ดิ
ดูครับ ดูกุลสตรีครับ เขา เขาทำปลากันดูโอ้ยมานั่งระบายสิอุยตายแล้ว โอ้ยฮะ อะไรนะ ทำอะไรนะ บนอะไรเข้ม เข้มเป็นเพิดเหรอ โอ้ดูครับดูกุลสตรีครับระบายดูดิ เขาอีทำปลากันมานั่งระบายสิน่าสงสารจังเลย
โอ้
อ่า นี่ตอนนี้คุณกำลังทำอะไร โอ้ตักปลาได้ด้วยวะไม่น่าเชื่อเลยพาไปงานวัดวะอย่างงี้
เฮ้ย ได้
นี่ ได้ดูดิตักได้ไหมวะ
มันกระโดด
เอาวันนี้นะไม่เอาตอนเช้านะคุณพอไม่มีเวลาวางวาง
มันจับมันจับยาก มันจับยากอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย มันยากเกิน เทคหน่อย อันนี้หนูสลับตู้เล็กไม่ใช่สลับตู้นี้ตู้นี้มันเล็กเกิน เล่นป่าไหม
อ่าป่าไม้อ่ะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยใส่ใส่ยางเอา อันนี้เอาเนี่ยอ่ะ
แกะเลยนะ
นี่ เออล้างได้เลยเอา
แกะถุงเลยนะ
อ่าเข้มทู่เลย เออเขาทำปลากันเข้มทำอะไรไม่รู้
เก็บยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่นี่
หนูเก็บไม่ออก
เอาใส่นี่
อ่าเทปลาใส่ก่อน นี่ครับปลาที่เราไปซื้อมาครับ
ใส่เนี่ย
โอ้
เอาตักใส่
เออ
ปลาเต็มเลยครับ
ตักใส่เลย
แต่นี่ปลามันจะนอนตรงไหนครับเนี่ย มีแต่ปลากันไอ้ต้นไม้เต็มเลยนี่
ไม่พาแล้ว
นี่นี่นี่ต้องเย็บแบบนี้หน่อย
น่ารัก
อ่า
ยังไงใส่ได้แล้ว
เขาไม่เอามาไกลๆหน่อย
อ่านี่พอได้ท้ายอย่างนี้เห็นได้ไง
มาไกลๆอ่ะ
อ่าอ่า
มาไกลๆหน่อย
น้ำมันเยอะไปเพราะเนี่ย อืม
ไปท่วมต้นไม้
อืม เอา
ต้นไม้มันเยอะไปไหมอ่ะ
ไม่เพื่อเดี๋ยวยีบอกได้
ว้า
แม่แม่หักต้นไม้ออกหน่อยดีกว่าไหมให้มันบางๆลงต้นไม้มันหนาไป
เฮ้ยตัวเล็กจิ๋วเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาหักต้นไม้ออกมา
ดึงดึงออก เอา เอาคุณ คุณมีหน้าที่ใส่ป่าคุณใส่ไป
เยอะมาก
อ่า นี่ เออ เห็นไหม
กลัวมันกระโดดนะขึ้นมาโน่ หนูรอแลปลาดีกว่า อยากเก็บ
ตัก
แล้วตัวเนี้ย ตัวเล็กเนี้ย
เดี๋ยวใส่ทางนี้หมดก่อนแล้วค่อยไปเอามาใส่
อุ้ย อ้าว บอกแล้ว ปลาตัวเล็กจิ๊ด
เยอะไปนะปลา
มีอาหารเม็ดอยู่ใช่ไหม
นี่
เออ
อาหารเม็ดอยู่ไหนอะพี่ปุ่น
เอ้าก็ไม่ใครเอาไปกันไม่รู้
นี่ดิวันนั้นซื้อมาแล้ว
ใช่
คุณเธอ
ก็ที่เราไปซื้อก็จากตลาด
คุณเธอ คุณเธอนางทำไรครับ หืม ก็ทำป่าอยู่คุณเธอมาล้างๆสิเนี่ยเราเผื่อหมดแล้วเนี่ย ฮะเสื้อผงเสื้อผ้าเหลือหมดแล้วเนี่ย หืม คุณเธอ
อุ้ย
ทำอะไรล่ะเนี่ย
ไปแล้ว
ฮะ
ว้าว
เขาทำปลาอยู่มาล้างๆสิเนี่ยเหลือหมดแล้วเนี่ย
ได้เลย
พอไม่เยอะแล้วอ่ะ
ไหน
ต้นไม้แม่พอจะเห็นไหม
อืม อย่ายอกนัก เดี๋ยวพอยอกให้
ให้พ่อยกให้หรอก
เดี๋ยวมันบาด แล้วปลากัด ปลากัดค้นเลยนะอันนี้ส่งไปเลยเลย อ้าวแล้วนี่ปลาห้านกยุงก็ลงไปอยู่กับปลาไอ้นี่เหรอ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวมันมีปลาห้านกยุงอยู่นี่
เออ
เออ แล้วมันจะเป็นเหยื่อของมันไหม แล้วนี่ถ้าถ้าสมมติปลาตัวนี้มันโตขึ้นมาล่ะคุณเอาไปไว้ไหนเนี่ย ฮะ
มันไม่กินปากกาล่างหรอก
เออปลาการังมันไม่กินหรอก
มันเป็นปากการังวัดดี
อืม เออ คุณเธอ คุณเธอก็ยังท้ายไม่หมดหรอกคุณเธอ
ข้าวของอ่ะ
คุณเธอยังลางอยู่ล่ะครับหืม เขาลางกันหมดแล้วนะคุณเธอ คุณคุณเธอในคีวิปนะเดี๋ยวนี้คุณเธอ ไปแล้วล่ะคุณเธออ้าวถ้างั้นวันนี้คลิปก็ล้างตู้ปลาจบแค่นี้นะ อ่าไปคุณสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดีๆได้สวัสดีไหม โอ้ว้าน้องเข้มสวัสดีค่ะ เข้มเข้มไม่เกี่ยวบอกเข้มไม่เกี่ยวเข้มสวัสดีค่ะ อ้าวมาปืนไปคุณ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องคุณแค่เลยนะคะจะได้มีแค่เหลือขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปเร็ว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 